างลองมาชม ของที่เป็น ทนสิทธิ์กันนะครับ เป็นของที่เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติ ซึ่ง มี เทวฤทธิ์ หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าเป็นพุทธคุณนะครับ อยู่ใน วัตถุที่เกิดขึ้น โดยธรรมชาติ ที่เป็นทนสิทธิ์ สิ่งที่ท่านกำลัง ชมกันอยู่นี้นะครับก็เป็น ทนสิทธิ์อย่างหนึ่งเขาเรียกว่า สาริกา เป็นสาริกาที่เกิดขึ้น โดยธรรมชาตินะครับซึ่ง มี เนื้อ เป็นลักษณะ กึ่งหินกึ่งแก้วนะครับ ซึ่งโอกาสที่เราจะพบเห็นก็ค่อนข้างจะ พบเห็นกัน ได้น้อยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นของดีอย่างหนึ่ง ซึ่ง เป็นสิ่งที่ ให้ในเรื่องของคุณในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของการติดต่อ เกี่ยวกับ การงาน ประสานงาน เกี่ยวกับการทำมาค้าขายนะครับ ซึ่ง เป็นสิ่งที่หายากโอกาสที่เราจะ พบเห็น ค่อนข้างจะยากเพราะว่าเป็นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับไม่ได้มีใคร เป็นคนที่ สร้างขึ้นมาหรือ ปรุงแต่งขึ้นมานะครับแต่เกิดขึ้น ที่มี รูปร่างลักษณะ เป็น โดยธรรมชาติของเขาเองนะครับ นี่ก็เป็นส่วนที่อยากจะนำมาฝากบรรดาญาติธรรมทั้งหลายนะครับว่า จริงๆแล้วผมเองเนี่ย ผมเป็นคนที่ ชอบเก็บสิ่งที่ แปลกๆนะครับ โดยเฉพาะ ที่เป็น ทนสิทธิ์ต่างๆด้วยนะครับนอกจากจะเป็น วัตถุมงคล ก็ยังเก็บ สิ่งที่เป็นทนสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็น คดขนุน คดเม็ดขนุนหรือคดอื่นๆนะครับซึ่งผมเองเนี่ยผมก็ มีโอกาสนะครับก็คือเก็บสะสมเอาไว้แต่ ก็เป็น คนที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะเก็บสะสมเอาไว้แต่ผมก็ไม่ได้เคยที่จะนำมาออกมาใช้ หรือนำมาขอเป็นกิจจลักษณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วัตถุมงคลใดๆก็ตาม ซึ่งผมเองเนี่ยผม ก็นำมา บูชาหรือเก็บ เอาไว้ แต่ในช่วงที่ชีวิตที่ผ่านมานะครับแม้ชีวิตจะจะ ยังไงนะครับแต่ชีวิตก็ไม่ได้ตกต่ำอะไร ต่อให้ เกิดวิกฤตยังไงก็ตามที สำหรับตัวผมเองเนี่ย ก็ยัง ไม่มี อะไรที่จะทำให้ ตกต่ำถึงขั้นที่จะ ไม่มีช่องทางออกเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกัน ที่ผมเองนี่ผมอยากจะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับว่าบางอย่างนี่ การเก็บสะสม ซึ่งผมเองเนี่ย ผมจะรู้ว่า วัตถุอะไรก็ตามถ้าเป็นโทนสิทธิ์จะต้องมี เทวคุณหรือพุทธคุณอยู่ใน วัตถุมงคลนั้นๆ สาริกา ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันก็มีโทนสิทธิ์หรือวัตถุหรือว่าเป็น เทว คุณหรือจะเป็นพุทธคุณ อยู่ใน ตัวของ เขาก็ตามทีนะครับซึ่งผมเองเนี่ยถ้าไม่มีผมก็จะมองว่าเป็นแค่วัตถุ เป็นหินเป็นอะไรเฉยๆแต่ถ้ามี เทวคุณหรือพุทธคุณผมก็จะมองว่าวัตถุชิ้นนั้นเป็นโทนสิทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำมา ให้เพื่อนๆได้ชมสำหรับวันหยุด